สวัสดีค่ะกนกพรสั่งค้าปีชาหนึ่งเจ็ดเจ็ดสวดเพียรพระพิตายยอดเศรษฐีราวหลวงปู่ทวดครั้งที่76วันที่2 4มกราคม2569ค่ะ เป็นครั้งที่76ตรงกับวันที่24มกราคม2569พระพเจเากนุกพรสังคาปิชาขอเปล่งวาจาสัทยาพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและเป็นอัญเชิญบูชาแด่องค์พระความปฏิิเทระเจ้าองค์หลวงองค์หลวงู้สําเร็จลุ่นหลวงปู่บุตรเดชหลวงปู่เซลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานุโมทนาในการสวดสัทยา ของข้าพเจ้านี้ขอดวภาพคุณพรณะัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรโดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัทยายมน์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตรากันฉันตุเทวตาสัทธรรมมุริลาชัาสุนันตุสักข้มโมกตังสักเคกามีจารูเปขิริสิขาราตะเตจันตาริเควิมาเนทีเประเทจะ คาเมตาลุ้วนะคะหาเนเเคห่าวัตุมิหเคเตพุหมาเจยันตุเทวาชาลัทราวิสเมยะคันทัพพนาคาดิทันตาสันติเกยังมุนิวะราวาจนนสาทวเมสุนันตุธรรมสโซนาการุอยยัมพะทันตาธรรมสโซนาการุอยยัมพะทันตาธรรมสโซนาการุอยยัมพะทันตาบทสวดนามสการสิทธิคาถา นะ่นโมตัสสะพัะก,กตระาตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพัะกตระาตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพัะกตระาตโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานาถิเมสศรานังอัญยังพุทโธเมสศรานังวรางเอเตนะสัจจวัชเชนะโสตทิเมหูตุสัพพธานาถิเมสศรานังอัญยังญทมโมเมสศรานังวรางเอเตนะสัจจวัชเชนะโสตทิเมหูตุสัพพธานาถิเมสศรานังอัญยังสังโฆเมสศรานังวรางเอเตนะสัจจวัชเชนะโสตทิเมหูตุสัพพธา อส่วนมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัตถายะสัพพานินางปุเรโตวาปรรมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมะงเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตทุสัมภูปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพานินางปุเรโตวาปรรมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมะงเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตทูสัมภูปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพานินางปุเรตวาปรรมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมะงเอเตนะสัจจวเชนะมาโหดทูสัมภูปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวันเมสุตังเอกังสมัยังภควาสักเกสุงวิหารติกาเไปรูทศมิงม,มหาวนเนมหาตาพิกุสังเคนะสัททิงปัญจมาเตหิพิกุสังเตหิสัพเพเหวาอารหันเตหิทัาสหิจโรกัธาตูชิทเทวตาเยปุยเยนะสั้นนิปติตาโหติภควันตังทัศนายาพิกุสังคจะยันอตโขจตุนนางสุทาวาสิกายการนางทเทว,วานางเอตถาทาัตโหสิอายังโขภควาวัสเกสุงวิหารติ เปโลทศมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคณัสติงปัญจมาเตหิพิขุสังเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปพเยนะสันนิปฏิตาโหติพควันตังทัศนายะพิขุสังขจายานูนามยามปีเยนะภควาเตนุปสังคเมยามาอุปสังคมิตตาวะพักวตโตสันติเกปัจเจกคาถาพาเสยยามาติอาตโคตาเทวตาเสยยาทาปินามะพรรวาปุริโสสมิชิตังวาพาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาพาหัง สัมมิชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตราหิตาภักวาโตปุระโตปาตุระหังสุอาตะโขตาเทวตาภักวันตังอภิวาเทตะวะเอกมันตังอัตะสุงเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภักวาโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสิ มหาสัมมาโยปวัตนาสมิงเทวกายาสมาคตาอากตรามหาอิมังธรรมมสัมมยังทากิตายเวะอัปาราทิจตสังคันติอัตโกอัปาราเทวตาภะคะโตสันติเกอีมังคาถาอาภาสีตัตตาพีขววสมมาทหังสูงจิตต์อัตโนออชุกรมะกลงสูสารถิวเนตานิกาเหตว่าอินทาริยานิรักขันติปัตถิตาติอัตโกอัปาราเทวตาภะคะโตสันติเกอีมังคาถาอาภาสิ เชตวาขี่ลังเชตวะปรีทางอินทากีลัง,รรอลงโอหัดจำะมะเมชาเจาตจารติสุทธาวิมาราจาขุมตาสุทันตาสูสูนาคาติอัตโขอป,ปราเทวตาพกตุกโตสันติเกอีมังคาถัางอาภาสีเยเกจิพุทธังสนะนงังคาตาเสนาเตฆามิสันติอปายาภาูมิปะหายะมนุสังเทหงัง เทวกายยังปริโเรสันติติอัตโขภะควาพิกูอามันเตสิเยปุเยนะพิกขเวทัสสุโรกธาตูสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังทัศนายะภิกุสังคจะเยปิเตพิเขาเวอาเหสูงอติตธรรมทานังอรหันตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภะควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอาเหสูงเสยยะตาปิมายะหังเอตรละิอ เยปิเตภิกขเวพระวิสันติอนาคตตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสังบีพระวันตานังเอตปบลมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยะทาปิมายะหังเอตรลหยอจิคิสสามีภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิยสามีภิกขเวเทวกายานังนามามิเทศิตสามีภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาทะสาธุกางมาสิกโลทัพาศิษสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขูพระกโตปัญจันโสสุภคะวาเอตถัโวจัก สีโลกะมนุกษัตริยมิยตถภูมมาตัทธิตายเยสิตายกิริคัมพลังไะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสัลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตานมัสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัจจสเตยัตะวะวเนกาปิลวัทเวตโตอามาตายิสัทธาสาวะเกศาสเนระเต เทวกายาพิกันตาเทวิชานาทพิขโวเตเจตตปมากาโุงสุตตะวาพุทธสสาสานางเตสัมปาตุระหุงยานางอมนุสานาทสนางอัปเปเกสตมตทุขุสหัสสังอาทสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานาทสูงอัปเปเกนันตามะุุงที่สาสพาพุทธาหุงตัดจัสัพพังอภิญญายะวะวกิตะวานนะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสสเนลเตเทวกายาพิกันตาเทวิชานาทพิขโวเยโวหังเกตยิสาม ขิลาหีอนุปุพโสสัตตสหสาวะยัขาภูมิมากราปิลวัถวาอิทิมันโตชุติมันโตวะนาวันโตยะสังสิโนโมทัมนาอภิกามุพิกุนาสมิติงวะนังชัตตาสหัสสาเหงมวตายัขานานันตวัณนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยะสังสิโนโมทัมนาอภิกามุพิกุนาสมิติงวะนังสาตาคิลาติสหัสสายยขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวะนาวันโตยะสังสิโนโมทัมนาอภิกามุพิกุณาสมิติงวะนัง อิเจเตโสลัสสหัสายะขานานันตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวะนาวันโตยะสันสีโนโมทามนาอาภิกามุภิขุนาสมิติงวะนังเวสามิตาปัจจสตายะขานานันตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวะนาวันโตยะสันสีโนโมทามนาอาภิกามุภิขุนาสมิติงวะนัง กุมพิโรราชกหิโกเวปุรสานิเวสานังพิญโยนางสัตตสหสังยักขันนงไปยิลุปัสติกุมพิโลราชกหิโกโสปาคะสมิตินวนางปุริมาจัตทิสังราชาทัตตลโถปัสสติคันทพานังอธิปติมหาราชายสังสิโสปุตตาปีตัสสะพระหัวอินทานามาหาปลาอิทิมโตชุติมโตวันนวันโตยสังสีโนโมทมานาอภิกามุพิกุณาสมิตินวนาง ข้าขินจัจที่สังราชาวิรุฬโหตัสภาษาสติกุมพันธานางอธิปติมหาราชายะสังศิโสปุตตาปีตัสสะพระหวัวอินทนามามหภาภะราอิติมันโตชุติมันโตว,ว,านาว,านตวันนวันโตยยสังศีนโมทมานาอภิกรรมุภิคุนาสม,มิติงว่านางปัจฉิมจัจจที่สั่งราชาวิรูปโขภาษาสตินาคานางอธิปฏิมหาราชายะสังศิโสปุตตาปีตัสสะพระหวอินทนามามหภาภะราอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยยสังศีนโมทมานาอภิกรรมุพิคุนางสมิติงว่านังปุตตา รัชจ,จักที่สั่งราชาขูเวโรตัดภาษาสติยักษานังอธิปติมหาราชายะสันสิโสปุตตาปิตัดสาภาวุินทันามามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตวะน,นาวันตวรรโตยะสันสีนโมทะมานาอภิกามุภิกุาน,านาสเมตติวะนาปุริมาที่สั่งทะ่าตัดรัตโทักขีนีนะ วิรูรหังโกปชิมเมนะวิรูปโขกุเวโอุตลังที่สังจตัตตาโปรเตมหาราชาสมันตาจาตุโรที่สามท,ทัตันละมานาทัสุว่านกาปิลวัตเเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวะจนนิกาสัทธามายากูเตนทุเวเตทุวิภูจะวิภูโตสหจันทน,นกรมาเสธโถจักกินนุคันทุนิคันทุจักปานาทโทโอปมัมโยจกักเทวสูตโตจากมาตาริจิตเตเสนโกคันทัพโณนโรราชาชโนสสโพอาคูปัจจสิขโขเจวติมทารู สุริวัชสาสเอเตจันเยจาราชาโนคันทัปปาสหราชุพิโมธมานาพภิกามุพิขุนาสมิติวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัดชกากรรมภะรัตลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาคัตตละฐาจะอาคูนาคายสันสีโนเอราวันโนมานาโคโสภาค้าสมิติวนังเยนาคาราเชสหัสหารติทิปาทิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนามชปัตตาจิตลาสุปนาอิติเตสานามังอภยันตธา นาคาลาชาณมาสิสุปันนาโตเขมมักาสิพุทโธสนะหาหิวาใจหิอุปวะยันตานาคาสุปันนาสนนามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโลวาสวะเศเตอีทิมันโตยะสังสิโนกาละกัญชามหาพิสมะอสุราธนเวคสาเวปจิตติสูจิตติจปหาราโทนามุติสหสัตจักพระริงพุตานังสัพเพเวโรจนามกะสันนาหิตวะพระริงเสนังราหูพัทุมปาขมูสมโยธานิพันธันเตพิก วุาสมิติิงวะนังอาโปจะเทวาปัตวีจะเตโชวาโยตทาขามุวารุณาวารุณาเทวาโสโมจักยะสาสสหเมตตากรุณากายิกาเทวายะสันสีโน ท้าเสตเทศสตากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณาวันโตยสันสีโนโมทามนาพิการมุพิขุนัสมิติงว่านังเวทูจะเทวาซาลีจะจะมาจะตุเวยะมาจันทันสุปนิสาเทวาจันทัมาคูปุระกิตาสุยะสุปนิสาเทวาสุยะมาคูปุรากิตานักขันนิปุราคิตาวาคูมันทวราหะกาว่าสูนางวาสโวเศโถสักโกปาค้าปุรินทัตโตเสตเทศสตากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานดาวันโตยสันสีโน โมทัมนาอะิกามุพิคุนาสมมิติมวันังอะถาคูสหภูเทวาชลมาคิสิขาริวาอาริทกาจโรโชาจะอุมาบุพานิพาสีโนวรณนาสหธรรมาจะจุตตาจะเนชกาสูระยะลุจิลาอาคูอาคูวาสังวเนสีโนทักงเตเตทศกายาสเพนนานันตวานิโนอีติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสสิโนโมทัมนาอภพิกามุพิคุนาสมมิติมวันัง สมานามหาสมานามนุษสามนุษสุดตมาคิตาปัทุสิกาอากูอากูมโนปตทุสิกาอาฏฐากูหาลโยเทวาเยจโรหิตวาสีโนปารักามหาปารักาอากูเทวายยสังสีโนทักษเดทักตากายาสเพนนานันตวะนิโนอิทิมตัตชุติมตัววะนาวันตัวยสังสีโนโมทมานาอภิกามูภิกขุนัสมิติวัณนางสุกากรุมหาอรุณาอากูเวคนะสาสหะโอทาตคาเยหาปโมขาอากูเทวาวิจักขนา สถามันตาหาลข้าชามิสกาจัตยะสันสีโนท่านยังอาคาปะชุนโนโยทิสอภิวาสติท่ศเสเติทัสถากายาสเพนานันตวานินโนอิติมัโตชุติมัโตวะนาวันโตยะสันสีโนโมทามานะอาอภิกรรุพิกพุนานะสัม,มิติงวะนางังเขมิยาตุสิตายามากัทธากาจัตยะสันสีโน สัมพิตกาลมาลเสรฐาโชตินามาจะอาสวานิมรติโนอากรฐานครูปรนิมิตาท่าเสตเตทศตากายาสเปนานันตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยกสังสิโนโมทามนาอภิกรรมมภิกุนาสรมิติงว่นางสัตเทเตเทวานิกายาสเพนานันตวันิโนนามนวเยนะอคันชุงเยจันเยสัตถิสาสหะปวุทธชาติมักขีลาโอคตินะมนาสาวะ ขาเขโมคตาลังนาคังจันทังวะอาสิตาติตังสุปรามาปรมาโตจัปุตตาอิทิมาโตสหะสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคัสมิตริมวะนังสหัสภัพพมโรกานามหาปรมาพิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสันสิโสทัศเสระอิสระอาคูปเจกวะสวัตติโนเตสันจะมาชัโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพยอภพิกันเตสินเทเทเวสัพมมเกมมาลเสนาภพิกามิปัสสะกันนะหะสะ มันที่ยังเอทักคันนาหารทะพันทะธาลาเคนะพันธมันทูสมันตาปาริวาเรทะมาโวมุจิทะโกจินาเอติตตถมหาเสนาคณะเสนาอัปเปสัยยิปานินาตระ,ะมาหาจะสรางกตาวานาเพร,ะว,ระวังยะธาปวุสโกเมโคทนายันโตวสาวิ สาวิชุกโกตทาโสปจุทาวติสังขุโทอสยางวเงสตจจาศพังอภินยายวะวะิคิตวันะจักคู่มาตโตอามาตันตยิสตาสาวเกาสาสเนละเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาทะภิเผวเตจต่าตากามาขาวรงสุตตะวาพุทธศาสาสานางังวีตลาเคหิปักกาเมงเนสังโรบังปิอิชยุงสัพเพวิชิตตสังคามาพยาติตายสังสีโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติ บทสวดจุดลชัยยะปารกรนณมเมพุทธเตชะสารตนะตายะธรรมมิกาเตชะประสิทธิประสีเท,ทวาละนารายะปารเมสุราสิทธิปรมาะจินทาจะจะตุโรกาคัมพีละคะกาสมุทาภูตุงคังคาจะสัพพมชัยยะประสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนะที่าทีชัยยะชัยยะข้าคนละตละนธรณีสายนิไลสายเสนะ เมรุราชพลดารชีชัยยชัยยะคัมพีละโสพีนาเคธนาคีปีสัจพูตากาลีชัยยชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยชัยยสิงขีสุธาทานามุขคชาชัยยชัยยะวรุนนามุขคสาตราชัยยะชัยยะจำปาที่คุนาคากุรคขันโทกชัยยชัยยะฆาชักคนนตุรงกุล สุการาผู้ชงศีหาพยักขาทีปาชัยยาชัยยาว่าลุนนามุขยาตราชิตาชิตาเสนาลีผูนาสุดที่นรดีชัยยาชัยยาสุขาสุขาชีวีชัยยาชัยยาทอรณีตาเลสัทธาสุชัยยาชัยยาชัยยาทอรณีสันติสัทธาชัยยาชัยยามังกราลัตยาภะวเคชัยยาชัยยาว่าลุนนายักเคชัยยาชัยยา ลักขเสสุรภูชเตชาชัยยะชัยยะพรมเมธทคนาชัยยะชัยยะราชาที่าสัตชัยชัยยะชัยยะปัทวีรสัพพังชัยยะชัยยะอารหันตปตาปจกพุธอารหันตาปจิกกับพุทธสาวังชัยยะชัยยะมาเฮสุโรหะโรหะลินเทวาชัยยะชัยยะพรมาสุรโคชัยยะชัยยะนาโควิลุหะโควิลุปะโขจันทิมาราวิ อินโทจะเวนเตยโยจาก,กุเวโรวรุนโนปิจะอคิวายโยจากปาชุนโหกุมารโรทัตต์ละทกโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัะสะอาทยโยอ,อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมพวันตุเตชัยยะธรรมโมจะสังโคจะกทัสปาโรจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะสถีพวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะ โหตุเตชยะมังคะลังชยโยปิพุทธ,ธสสิริมโตอายังมาลัสสัจปาปิมะโตปาราชโย,ยอุโคโสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยะตถาพระมักขนามะเยสินูชยโย,ยปิพุทธ,ธสสิชยโยปิพุทธสสิริมโตอายังมาลัสสัจปาปิมะโตปาราชโย,ย อุโคสยยมโพธิมันเตปโมทิตาชยยะตถาอินทคขนามมเหสีโนชโยปิพุทธสัสดิมตุอายังมารัสสจปาปิมตุปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยยะตถาเทวะขนามมเหสีโนชโยปิพุทธสัสริมตุอายังมารัสสจปาปิมตุปาราชโยอิโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยยะตถาสุปันนะขนามมเหสีโนชโยปิพุทธสัสดิมตุอายังมารัสสจปาปิมตุ ปาราชโยอยุโคโสยัยยมโพธิมันเตปโมทิตาชายยตถา,านัคาขณามเหสีโนชโย,ยปิพุทธสสุริมตโตอายังมาลสสะจัปปาปิมตโตปราราชโยอยุโคโสยัยยมโพธิมันเตปโมทิตาชายย ตถาสัพพมะฆนาไมเหสีโนเชียนตัวโพธิยามูเรศกยานังนั้นเทวทนโนเอวังแต่วังวิเชโยหยเชียนสูชมังคาเีอปราชิตัปปาังเกสิเสปตะวิปโคารีอภิเสเกสัพพุทธานังอะคับปโตปโมทติสุนักขันตังสุมังคลังสุปะาตังสุติตังสุขโนสมุตโตจัตสุยตังปรมจาริสุปตะกินังกายกรมมังวาจากรมมะปตะกินังปตะกินังมโนกรรมังปนิติเตปตะกินาปตะกินานิกตะวานลรพันตเตปตะกินเน เตอัตตารัตตาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุกิตาโหทัสหสัพเพหิยาติพิสุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงฐานีอธิฆาตาทีคายุกาสทาหนตุสุกิตาหตุสัพพธาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินาสาสานังยากาจิปัฒนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรัฐา ยุตากาเลปวัสสันตุวัสสังวส,สาวราหากาโรคาจุป,ปัทวาเตสังนิวาเรนตุจสัสพ,พัธากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหังบทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมัยังพคกวาสาวัตถิยังวิหารติเชตวาเนอนากัรบินที่กสัสสาอาราเมตตะโคพคกวาพิขูอามันเตสิพิขาวติพระทันเตติเตพิขูปรปกโตปัญจัโสสุพคกวาเอตัทโวจักอุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอุปปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขารานิจติตังตถาคตโอภิสัมผู้ชติอภิสัเมติอภิสัมผู้ชิตว์อภิสัเมตตว์อาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตถะเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกรติสัพเพสังขาราอนิจติอุปาทาวาพิเกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติ ตังตถาคตตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตาวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัทเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสเพสังขาราทุขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพธรรมมาอนันตาติตังตถาคตตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัทเปติวิว ราติวิปาัาชติอุตานีกโรติสัพเพธรรม,มาอนันตาติอิธมโวจัปปะขวาตามมะนาเตพิขูพระกโตภาสีตาอภินันทุนติบทสวดพันเทกาลัตะคาถาแปลอตีตังนานะาวาคเมยยะนำปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไร และไม่พึงพะววมถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยทธาติตมปะหินันตังอัปัตตนจะนาคตังสิ่งไปอดีตก็ละไปแล้วสิ่งไปอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัฏตัฏฐวิปัสสติอสังฮีรังอสังคุปปังตังวินทามนุภาะรูหายเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนงานค่อนแคนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเจวะกิจมาตปังโกชัญญามละนางสุเว ความเพียรไปกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้ผู้นี้นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมจจุลราชมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตม,มะตันที่ตังตังเวพันเทกะรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดค้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและลูปธรรมนามารมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและลูปธรรมนามารมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา ทุวางชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวางมาละนังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มาละนะปริโยสานังชเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมาละนังเมเนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจีลังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนครั้นปัสจักวิญญาณฉุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเศษสติปัทวิงจะนอนทับซึ่งแผ่นดินกาลิน้าลังอิวะนิรันถังประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนหาประโยชน์ไม่ได้อันนี้จาวัตสังขาราสังขารเท่าไหายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแลว้วย่อมดับไป เตสังูปะสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกาลังตายอยู่มาริงสูจะมาริสาเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายแต่เทวหังมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตทิเมเอทางสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตายังกิจจิยังกิจ ยังกิจจิกุศลังกรรมมังสัพเพหิพัตเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงฐานเนี่คที่ตาทีคายุกะสัทธาโหตุสุกิตาโหตุทุกขาปมุตจันตุมาตาปิตาสุกิตาโหตุทุขขาปมุตจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาโหตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพายาติกาสุกิตาโหตุทุขขาปมุตจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเพตาสุกิตาโหตุ ทุขาประมุตจันตุสัพเพอาจาริยุปัชชยยะสุกิตาหนตุทุกข,ขาประมุตจันตุสัพเพนักขัตตาสุกิตาหนตุทุกขาประมุตจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหนตุทุกขาประม ah. ุตจันตุสัพเพสามารถติดังสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพทธิสัตวะคันติมายะอิติปะควานะโมพทธิสัตวะคันติมายะอิติปะควานะโมพทธิสัตวะคันติมายะอิติปะควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลแตหิงแตหิงตาธรรมธทาเนนะพวันตุปูฉชิตาโสถิงกโลนเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชานะวากาจัพิกาโวสารามิกา,า,นาธนปติอุปาสากาคามาจะเทสานิขามาจะอิสราสัป,ปานะภูตาสุกิตาพวันตุเตชาลาผู้ชายเยปิจะอันทสัมภวะสัง,าาสงเสทาชาตาอัตวุปปาติกานิยานิกัางธรรมมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสะกาลนตุสังขยัง ทาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมัทาราจปุคลาสังคโคโหตุสมะโควะอัถายะจะหิตายะจะอามเหลขตุสันธรรมโมสเพปิธรรมะจาริโนรุติิงสัมปาปุเนยามะธรรมมอริวประปเวทิเตปสันานาโหตุสัเพปิปานิโนพุทธศสาสเสนสัมมาทาลังปเวชันโตกาเลเทวภวสตุวุทธิภาวายะสัตตานังสมิทธทางเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตระชัง นิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทาเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนันนิทุกขพยปัตตาจันนิพยาโสกปัตตาจันิโสกาโหตุสพเพ,พปิปานิโนโเอตาว,าวตาจามเหหิสัมปตังปุญญสัมปตมังสพเพททเทวานุมโมทันตุสัมภะสัมปติสิทธิยาทานังทัพันตุสัตทาย,ยาสีลังละขันตุสัพพทาพวนาพิราตาโนตุขันฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถา โหตุสพังสุมังลังลักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสตีโหตุนิลันตลังโหตุสัพปังสุมังลังลักขันตุสัพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิลันตะลังโหตุสัปังสุมังลังลักขันตุสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสตีโหตุนิลันตะลัง สัพเพพุทธาปราปตตาปเจกานันจะยังพระลังก์อรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามีสัพโสสัพเพพุทธาปราปตตาปเจกานันจะยังพระลังก์อรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามีสัพโสสัพเพพุทธาปราปตตาปเจกานันจะยังพระลังก์อรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามีสัพโสสัพเพพุทธาปราปตตาปเจกานันจะยังพระลังก์อรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามีสัพโสสัพเพพุทธาปราปตตาปเจกานันจะยังพระลังก์อรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามีสัพโสสัพเพพุทธาปราปตตา อาลันตานันจะเตเชนะละขังพันธามีสัพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกันันจะยังพลังอาลันตานันจะเตเชนะละขังพันธามีสัพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกันันจะยังพลังอาลันตานันจะเตเชนะละขังพันธามีสัพโสสัพเพพุทธาปราปตาปัเจกันันจะยังพลังอรลันตานันจะเตเชนะละขังพันธามีสัพโส ด้วยอนุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์สาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมถวายอุทิศข้าพเจ้าขอน้อมกล้าวอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาคาลัยขอในสมแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลให้แก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคาดปลอดภัย จากทุกส่วนโลกภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบทำคำว่าไม่มีอดอยากยากจ,จนขอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งโอสมเดจพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลละนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาตั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุคคลนี้โปรโดประสิทธิประสาทพาอน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดสัตยีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอม,มเูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพทเทวานุภาพและลิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อานวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเถิด